ครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นครามสตูดิโอนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเช็คเครื่องมือควบคุมนะครับ ทั้งหลังหน้าบ้านและหลังบ้านว่า มันมีผลอะไรกับเรานะ อย่าลืมนะเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเห็นไหมครับ ตัวช่วยควบคุมเขาเรียกตัวช่วยควบคุม มีหน้าที่อย่างไรและป้องกันเราอย่างไรนะครับ แต่มีผลดีแน่นอนเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะนะครับ มาดูตัวช่วยควบคุมนะครับ มีหลายอย่างนะครับ อันนี้เป็น ที่ผมทำนะครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆ มีเยอะแยะเลยนะครับ นะนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย หลักเกณฑ์นะครับ ตัวช่วยของเราเองนะครับ หลักเกณฑ์พวกนี้คือเราจะป้องกัน ทั้งเวลาเขา เทคมาประมาณนี้นะครับ แท็กมาประมาณนี้ ลงข้อมูลหรือกดลิงก์แชร์ลิงก์ภาพนู่นนี่นั่นนะครับ เสี่ยงอะไรรู้ไหม เสี่ยงตัว เราติดแดงติดเหลือง เสี่ยงต่อการเราเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ เสี่ยงต่อการปิดกั้น เสี่ยงทุกอย่างนะครับ ตรงนี้เป็นที่สำคัญหมด เราจะมาดูด้วยกันว่าเราจะมีวิธีเราจะติ๊กตรงไหนบ้างนะครับ เรามาดูกันเห็นไหมครับ อันนี้คือผมติ๊กหมดแล้ว คือบัญชีของเราเนี่ย เราติ๊กคือให้ทางระบบเขาควบคุมเองนะเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่มีโปรไฟล์ของผมก็ติ๊กเอาไปนะครับ ไม่มีเพื่อนผู้ติดตามหมายถึงว่าไม่มีไม่ให้คนอื่นเห็นนะนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆลองทำตามดูผมนะ เห็นไหมครับ หลักเกณฑ์นี้ความคิดหมายถึงว่าคำหยาบในความคิดเห็นหมายถึงว่าเพื่อน คำหยาบที่ คนอื่นจะมาคอมเมนต์เวลาเราโพสต์ปุ๊บใต้ใต้ใต้ภาพหรือใต้วิดีโอเนี่ยจะคำหยาบนู่นนั่นเดี๋ยวมัน Facebook นะครับ เรามาตั้งตัวนี้ปุ๊บนะครับ Facebook เขาก็จะ ป้องกันให้เรานะครับ ไม่ให้โดนนู่นนี่นั่นนะครับ เสี่ยงนะครับ ผมก็คิดถูกถูกไปลิงก์ในความคิดเห็นเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มไปได้เห็นไหมครับ เราก็สามารถเพิ่มไปเลยนะครับลิงก์ใช่ไหมครับ ถ้าอยากเพิ่มอีกก็เพิ่มนะครับ เพิ่มเข้าไปเลยรูปภาพความคิดเห็นอย่างเงี้ย เพิ่ม อันนี้คือจะเป็นการช่วยควบคุมของระบบ Facebook อัตโนมัตินะเพื่อนๆอยากเพิ่มอีกใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ ลิงก์เว็บไซต์เห็นไหมฮะพวกลิงก์พวกขายของพวกลิงก์อะไรต่างๆเกี่ยวกับที่เราจะทำให้เราเสี่ยงต่อ สดต่อที่เราสร้างรายได้ไม่ได้นะเพื่อนๆอันนี้สำคัญเลยนะครับ ป้องกันเราอย่าลืมนะเพื่อนๆลองไปเช็คดูไปทำดูนะนะครับเผื่อเรามัวแต่ลงวิดีโออย่างเดียวนะเราลืมไปดูนะเพราะว่าเรา สร้างรายได้เปิดสร้างรายได้เป็นสาธารณะนะไม่ใช่เออเราโปรโมทนู่นนี่นั่นนะมันยากนะครับเพราะว่าเราสร้างรายได้มันมีผลกระทบเยอะมากเราต้องระวังเราต้องไปเรียนรู้กฎอะไรหลายๆอย่างนะนะครับเนี่ยผมก็เพิ่มไปแล้วผมเห็นไหมฮะวิดีโอความคิดเห็นเนี่ย อ่าผมก็เพิ่มไป บางคนก็เพิ่มเต็มอัตราก็ได้ไม่ไม่ได้ไม่มีปัญหานะครับของผมก็เพิ่มแค่นี้ ส่วนมากก็ลิงก์ที่สำคัญแล้วก็คำหยาบประมาณนี้ อันนี้คือเป็นวิธีป้องกันนะครับ ช่วยควบคุมนะครับอ่ามันมีผลดียังไง ผลดีก็คือ Facebook เขาป้องกันให้เรานะครับอ่าโดนไม่ให้คนอื่นมาลุกล้ำกับ Facebook เราไม่ให้คนอื่นมาอ่าแปะลิงก์นะครับ มาสร้างเอาง่ายคือมาสร้างความวุ่นวาย เมื่อเราอยู่ในบ้านเนี่ยมีเกราะคุ้มครอง คุ้มภัยประมาณนี้นะครับ นี่แหละสำคัญนะเพื่อนๆลองไปทำลองไปจัดการดูนะนะหลายๆอย่างสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ผมแนะนำต้องทำนะนะครับเพื่อสร้างรายได้ยิ่งเพจใหญ่เขาก็ต้องทำเหมือนกัน เพราะว่าเขาป้องกันความป้องกันเขายิ่งสูงเยอะแยะนะฮะเพราะว่าเห็นไหมครับก็ผมยกตัวอย่างนั่นแหละเพจใหญ่ๆเขามาเนี่ยเขาก็ยังโดนแฮ็กเหมือนกันโดนนู่นนี่นั่นเหมือนกันหลายๆอย่างนะดังนั้นเราอย่าชะล่าใจเราป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุดนะครับ เราป้องกันนอกจากเราป้องกันแล้วเรามีเวลาดูแล้วยิ่งตัวช่วยควบคุมยิ่งดีนะครับเพจเรายิ่งเติบโตขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยและเวลาดูเนี่ยเวลาดูหมายถึงว่าเวลาดูเพจเรามันยิ่งน้อยนะครับนี่แหละครับยิ่งคนติดตามเยอะมันยิ่งมีเวลาเยอะนะครับวิดีโอถ้าเราวิดีโอไหนๆยอดวิวเยอะๆเนี่ยนั่นแหละมันยิ่งยิ่งมีความเสี่ยงเยอะได้เยอะก็มีความเสี่ยงเยอะดังนั้นเรามาตั้งระบบควบคุมไว้จะดีกว่าเพื่อป้องกันนะเพื่อนๆเพื่อป้องกันการแท็กการการแปะลิงก์การคอมเมนต์เพื่อคำไม่สุภาพเนี่ยถ้าคอมเมนต์คำไม่สุภาพเนี่ยโดนนะนะครับโดนเพราะอะไรเราก็จะวิดีโอนี้อาจจะ drop ลงปิดการมองเห็นล้นนิดนึงนะครับประมาณนี้แต่คือประมาณนี้มันจะช่วยเราได้เยอะเยอะแน่นอนนะเพื่อนๆลองไปดูนะครับแต่ถ้าเขาอื่นมาเปาะแปะลิงก์เนี่ยบางครั้งเราไปกดเข้าไปเนี่ยอ่าโอเคเราเป็นสแปมลบโดนปิดกั้นอีกโดนนู่นนี่นั่นปิดการสร้างรายได้อีกแท็กไปที่อื่นแล้วก็แท็กมาหาเราเนี่ยมันช่วยควบคุมได้นะเพื่อนๆลองไปดูแปดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอาจติ๊กหมดก็ได้ไม่ติ๊กหมดก็ได้เนี่ยลองไปเพิ่มดูนะนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ครับหรือใครไม่อยากติ๊กก็ได้ก็แล้วแต่ลองไปดูนะโอเคนะครับหวังว่าวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์มากไม่น้อยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ